ความสุขอันละล้าอันละล้าของเรานะคะ ไม่ล่มเสือจนเปิดนะคะ สวยบรรยากาศก็สวยเนาะ ดูบรรยากาศสิ ชิลมาก วันนี้ปล่อยผมยาวด้วยนะคะ
วันนี้มาแนวธรรมดา
มาดาม แอนตาสิ มาแบบมาดามขี้คุมมากเลย เอ้าไม่กินเหรอ มามาชนแก้ว โยกสิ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  มามาดำมากเลยนะวันนี้มาดำมากเลย เออมันกินมาริบูน้ำส้ม แล้วก็สั่นขนแงกๆดู ดูจะมันจะมันจะสะบัดขน
มันไม่ขมมันจะเรียกว่าเหล้าเหรอวะ
อีบีตามึงแดงมากแล้ว
คอนแทคไง
ไม่ไม่ตาขาวมึงแดงมากเลย
ก็คอนแทคแล้วลมมันตีมันเป็นอย่างนี้ไงมันตอนเราไปเรือแหละเรือนั้น
ฮะ มันไม่ต้องใส่เพราะว่ามาตรงเนี้ยมันลมมันแรงใส่มันลำบากมันต้องใส่แว่น อาโยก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 เก้าอี้ฉันนี่สงสัยจะพาฉันลงหรือเปล่าไม่รู้นะ เอาจิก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 เอาสิแล้วว่าเต้นตอนเพลงจบเลยนะ
Jag såg ju inte hennes timme där på Allsång på Skansen, så jag måste göra detta. Det skulle vara magiskt, sa de. Eller har de sagt.
เขาบอกว่าอย่ากินเลมันจะอิ่ม
De som sett. Jaha. Hoppas ni har en bra kryssning hittills. Efter oss så kommer våran trubadur Bo hit
Ja, inga fara för mig.
och spelar upp. Så det är bara att sitta kvar och njuta av,
Jag tar bara en, sen går du kör.
jag tänkte säga vädret, men ingen sol. Men det är faktiskt väldigt skönt. Det är